เขารู้สึกยังไงเวลาที่คุณส่งข้อความไปหาเขานะคะ เวลาที่คุณตอบข้อความเขา เวลาแชทคุยกับเขาเนี่ยเขาดีใจไหมหรือเขารู้สึกยังไงนะ อ่ะไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะอะไรดูได้หมดนะคะ แต่ใครอยากจะดูเป็นดวงของตัวเองนะคะ ไปตรงที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ แบบพิมพ์ตอบใน 24 ชั่วโมง แบบโทรนะคะ แบบโทรเนี่ยก็จองคิวภายใน 1 วันนะ อ่ะมาดูกัน <coughs> อ่ะเขารู้สึกยังไงเวลาที่คุณ แชทคุยกับเขานะคะ 6 ไม้เท้า 10 ถ้วย Page of Cups นะคะ แล้วก็ 8 ดาบอ่ะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกเหมือนแบบอินกับคุณนะ เวลาที่คุยกับคุณเนี่ย แต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนว่าบางข้อความเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเนาะ คือเหมือนคุณอาจจะตั้งคำถามที่มันเป็นแบบคำถามแบบ คำถามที่มันไปต่อไม่ได้ คำถามปลายปิดนะ คือบางทีคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเหมือนแบบบางทีแชทไปแล้วเขาไม่ตอบคุณหรือตอบช้าอะไรอย่างเงี้ย คือหนึ่งเลยเนี่ยเขารู้สึกดีนะกับการที่คุณอะคอยแชทหาเขารายงานเขาว่าทำอะไรที่ไหนกินอะไรอยู่กับใครอะไรเงี้ยเขารู้สึกดีเลยเขารู้สึกว่าคุณอะใส่ใจเขานะคะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนแบบว่าบางข้อความที่คุณส่งให้เขาอะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบอะไร หรือบางคำถามหรือบางสถานการณ์ที่คุณส่งให้เขาอะเช่นคุณอาจจะบอกว่าคุณไปเที่ยวซึ่งบางทีตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบไม่อยากให้คุณไปเที่ยว เป็นคนที่ไม่ชอบให้คุณออกไปไหน กับใคร คือเหมือนออกแนวหวงๆเนาะ เขาก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ มีหงุดหงิดใจเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าพูดเยอะ แล้วคนคนนี้บางทีเนี่ยนะคะ บางทีนะคุณอาจจะคุยกับคนไกลเนาะคือเหมือนเขามีความรู้สึกว่าทีเนี้ยพออยู่ไกลกันน่ะ เขาไม่สามารถที่จะ control อะไรคุณได้ คือเหมือนเขาแค่รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วกับการที่เธอคอยรายงานฉันตลอดว่าเธอไปไหนมาไหน เขากลัวว่าถ้าเขาไปห้ามคุณว่าเธอฉันไม่อยากให้เธอออกไปเจอกับเพื่อนคนนี้เลย หรือ แสดงความหึงหวงมากเกินไป เขากลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่กล้าบอกอะไรเขาอีกนะคะ เขาก็เลยต้องเก็บความรู้สึกเนี้ยเอาไว้ในใจนะอ่ะขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยละกัน1ใบเนาะ ถ้าเขาแบบมีความคิดมากแบบนี้อ่ะ เหมือนไพ่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือบางอย่างอ่ะอาจจะไม่ต้องบอกเขาทั้งหมดก็ได้ถ้ารู้ว่าเขาเป็นคนคิดมากนะคะ เหมือนแบบถ้า มันไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรมากอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบ เราไม่ต้องบอกเขาทุกเรื่องก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ถามอะไรเงี้ยเนาะ มันเหมือนแบบว่าบางทีอ่ะเขาจะเป็นคนที่เก็บไปคิดไปเครียด แล้วเขาก็จะเก็บวนๆๆๆไว้แบบเนี้ย พอทีเนี้ยสุดท้ายเขาก็จะระเบิดออกมา แล้วมันก็จะกลายเป็นปัญหาทะเลาะกันได้ในอนาคตเหมือนกันนะ อันนี้ก็ ลองไปคุยไปเคลียร์กันดูนะคะอ่ะจบแล้วคำทำนายนี้ถ้าเกิดว่าชอบคำทำนายนี้ฝากกดติดตามช่องให้แม่หมอตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดูดวงส่วนตัวไปตรงที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ